อยากแท้ อยากแท้ละสาว สวัสดีค่ะทุกคนมืดไหมมืดพี่ฟ้าได้เปิดแฟลช ไม่มืดหรอก สวัสดีทุกคนนะคะทำอะไรกันอยู่ เหนื่อย รู้สึกแบบ มันหมดแรงอะ ถูกค่ะ ถูก 6,000 ถูกกับหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์ ถูก3ตัวหน้าแล้วก็2ตัวท้ายค่ะ พูดเลยไปจะโกรธไหม มันง่วงมากเลยตอนเนี้ย แต่หาคนอยู่เป็นเพื่อน <laughs> เอา ใครมาน่ะ แบบนึงนะ มันจะหลับอีกแล้วอ่ะกำลังหาคนอยู่เป็นเพื่อน เพราะว่าแบบกลัววูบหลับไป
นอนอยู่ปะ มาเขากำลังมาไลฟ์เหรอ
ไลฟ์อยู่
เขากำลัง
เขามายัง
มาแล้วกำลังเลี้ยวเข้ามาในซอย
ให้ลองห้องไหน
เดี๋ยวเขาขึ้นมา
ห้องหนูใช่ไหม
จะห้องพี่ไหมหรือห้องหนูได้หมดเท่ากัน <laughs> ห้องเราเท่ากัน
ห้อง หนูก็ได้
ห้อง นี้ก็
ห้องเต๋าดีกว่า
อ่าได้มา เดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวเขาขึ้นมาเดี๋ยวเขาขึ้นมาพี่เรียก
ก็เดี๋ยวเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวหนูไป โอเคค่ะ fitting ชุดพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้รายการแฉ พี่ฟ้าต้องไป fitting ชุดก็จะเอาชุดมาให้ fitting เนาะ Hi baby baby girl โอ้ยเรื่องตลกมากเลยนะคะ พี่ฟ้าเพิ่งเข้าใจแล้วว่าคำที่แบบว่าคนโบราณเขาชอบบอกว่าอย่านอนทับตะวันนะอะไรเงี้ย ก็ get ละ เป็น feel นี้นี่เอง คืนนี้ไม่มีงาน แต่พี่ฟ้าว่าหลังจากลองชุดเสร็จพี่ฟ้าว่าจะไป ร้านลาสักหน่อย แต่ไม่บอกหรอกว่าไปไหน ดีไหม ไม่ลกหรอกหนูตกใจเสื้อ น่ากลัวมาก เดี๋ยวพี่ฟ้าเปิดแฟลชก่อนจะได้ไม่มืด เขามาถึงแล้วแหละ แต่เดี๋ยวให้พี่เต๋าเรียกอีกทีนึง คืออย่างนี้พี่ฟ้าจะเล่าให้ฟัง อย่าไปดราม่าไปอะไรกันนะ ต้องใช้จักรยานในการรับฟังนะคะ เรื่องที่พี่ฟ้าจะเล่าก็คือ ตกใจ ตกใจเสื้อตัวเองในกระจก เชิ้ตมันสะท้อนกับกระจก ระวังไว้น่ากลัวมากพี่บาสสวัสดีค่ะ พร้อมฟังยัง คือพี่ฟ้าเหนื่อยงานมาแล้วฟ้าก็นอนเลยเล่นโทรศัพท์แล้วก็หลับไปเลยหลับไปแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร แล้วก็ไม่ได้ฝันอะไรฝันแหละแต่พี่ฟ้าจำไม่ได้ว่าพี่ฟ้าฝันอะไร แต่ช่วงที่พี่ฟ้าจะตื่นเมื่อกี้ มันเป็นภาพที่เหมือนเราไม่ได้หลับอ่ะมันเหมือนตื่นแล้วด้วยซ้ำอ่ะความรู้สึกพี่ฟ้านะ เหมือนตื่นแล้ว หรือมันเป็นเพราะว่าพี่ฟ้าเพลียแล้วนอนทับเส้นตัวเองก็ไม่รู้นะใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เล่าประสบการณ์ให้ฟังในเรื่องของห้ามนอนทับตะวันเฉยๆเป็นคำโบราณที่เขาพูดกัน แล้วพี่ฟ้าก็ เหมือนมันไม่ได้หลับอะเหมือนมันตื่นแล้วภาพที่ฟ้าเห็นก็คือพี่ฟ้าเห็นผู้ชาย ประมาณมากกว่า 4-5 คนอะ มันเสียงมันดังมากเลยอะ มันดังมากจนแบบพี่ฟ้าฟังไม่ออกว่าเขาพูดอะไรกันแต่ว่ามีประโยคนึงที่เขาพูดก็คือเขาพูดเหมือนกับว่า ไม่ดีไม่เอาไม่พูดดีกว่าพูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วพี่ฟ้าก็ตะโกนกลับไปว่าแบบหยุดแต่พี่ฟ้ารู้สึกว่าตะโกนเท่าไหร่พี่ฟ้าก็ไม่มีเสียง แล้วก็ดิ้นหนักมาก หนักแบบ มันก็เหมือนไม่ขยับอะไรเงี้ยก็เลยบอกเขาว่า พี่ฟ้าตะโกนไปว่าแม่ คือมีสติเนาะ เขาจะบอกว่าเวลาที่เราเกิดอะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นกับตัวเองให้เรานึกถึง พ่อกับแม่ไว้ เขาพูดกับพี่ฟ้าว่าที่พี่ฟ้าได้ยินนะที่เขาตะโกนใส่หูแล้วรู้สึกว่าแสบหูข้างนี้มากเลยคือข้างที่ แสบหูข้างเนี้ย เขาบอกว่า ตะโกนไปดิตะโกนดังๆ ไม่มีใครได้ยินหรอก ตะโกนไปเลยอย่างเงี้ย แต่เขาไม่ได้พูดสำเนียงนี้นะเขาพูดแบบเขาหัวเราะอ่ะ มันเป็นฟีลแบบ ก็ตะโกนไปดิอย่างเงี้ยอุ้ย ตกใจเสียงขิงอ่ะ ตกใจหมดเลย แบบนึงเขามาแล้วแหละ เขาก็พูดเหมือนแบบก็ตะโกนไปสิตะโกนดังๆเลยไม่มีใครได้ยินหรอกอะไรเงี้ย พี่ฟ้าก็ตกใจเว้ยแล้วพี่ฟ้าก็เลยพูดแบบว่า แม่ เอาแล้วใช่ไหมครับ
มาแล้ว
โอเค ได้ยินไป เขาก็จะมาแบบนั้น แล้วพี่ฟ้าก็เลย พอพูดคำว่าแม่เสร็จพี่ฟ้าก็สะดุ้งตื่น มันไม่ใช่เชิงตื่นแล้วเหมือนหลุดได้อะไรเงี้ยพี่ฟ้าก็หลุด อ๋อปิดประตูไม่สนิทพี่ฟ้าก็หลุดแล้วก็ ตื่นมาแล้วพี่ฟ้ารู้สึกเหนื่อยมากมันเหนื่อยเหมือนเราใช้พลังงานอะไรไปก็ไม่รู้ เหนื่อยแล้วก็แบบหายใจแรงแล้วก็แสบหู ซึ่งพี่ฟ้าก็คิดว่าหนึ่งอ่ะมันไม่ได้ หรือเป็นเพราะเรานอนทับเส้นวะ แต่ก็ตื่นมาก็ดูเวลาก็คือ 6 โมงเย็นพอดีก็เลยนึกถึงคำที่แม่บอกเมื่อกี้ก็เลยโทรไปหาแม่นะแม่บอกว่า นอนทับตะวันก็ถ้าตามโบราณเขาก็คือเขาหมายถึงว่า มันเป็นเวลาผีเข้าผีออกเวลาที่เรียกว่า ความเชื่อโบราณเนาะเวลาของ โลกอีกโลกหนึ่งที่เขาจะเป็นแบบเป็นเวลาเชื่อมอะไรเงี้ยซึ่งก็จะไม่ดีเขาบอกแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยการที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาหมายถึงว่าเรานอนทับเส้นตัวเองทำให้เราแบบว่าเหมือนโดนอำอะไรประมาณนี้แหละ ต้องบอกกันนะว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ โรงแรมไม่ได้เกี่ยวกับอะไรอย่างนี้นะที่ฟ้าเล่าคือแค่อยากจะสื่อถึงเรื่องว่าเราเข้าใจแล้วคำว่านอนทับตะวันเป็นช่วงเวลา 6 โมงเย็นพอดีตื่นมาคือ 6 โมงเย็นเป๊ะนะ 18.00 เงี้ย ก็คิดว่าน่าจะใช่ก็เลยอยากมาเล่าประสบการณ์ให้ทุกคนฟังเดี๋ยวพี่ฟ้าไลฟ์ใหม่ขอไป ลองสภาพแป๊บหนึ่งนะ